อ่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจษเคิร์มนะกลับเข้าสู่คอนเทนต์พจตามสั่งกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคอนเทนต์ที่พจเนี่ยเอาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับมาทำเป็นคอนเทนต์เกม Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail ดีๆให้ทุกคนได้ดูกันเนาะซึ่งในวันนี้เนี่ยพจก็มีไอเดียไอเดียหนึ่งนะครับอยากเอามานำเสนอทุกคนกันนะครับก็ต้องบอกว่าในเกม Genshin Impact เวอร์ชัน4.6 ในรอบนี้มีตัวละครใหม่เข้ามา 1 ตัวละครด้วยกันใช่ไหมครับก็คือจะเป็นในส่วนของเจเล็ก Arlecchino คนนี้นั่นเองใช่ไหมซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ค่อนข้างเสียงแตกเนาะบางคนก็บอกว่าเป็นตัวละครที่เก่งหรือบางคนก็บอกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นยากเล่นลำบากใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเจเองเขามี passive อยู่1ข้อก็คือเวลาที่เขาอยู่ในการต่อสู้เนี่ยเขาจะไม่สามารถ heal ได้ใช่ไหมครับก็ทำให้หลายๆคนอาจจะมองว่าตัวละครนี้ค่อนข้างเล่นยากเกินไปนิดนึงอะไรแบบนี้พอจอก็เลยจะมาลองเล่นเจเล็กให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับแต่ว่าจะมาเล่นในทีมปกติมันก็จะค่อนข้างสบายเกินไปหน่อยใช่ไหมพอจอก็เลยเอาทีมนี้มานำเสนอทุกคนกันก็คือในส่วนของเจเล็ก burgeon นั่นเองนะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของเจเล็กนะครับซิงชิลฟิชแล้วก็จะเป็นในส่วนของนายดานั่นเอง ซึ่งทีมนี้นะครับที่มันน่าสนใจมากๆเลยเนี่ยเป็นเพราะว่านอกเหนือจากเจเล็กจะไม่สามารถ heal ตัวเองได้แล้วใช่ไหมครับต้อง heal ผ่านในส่วนของ skill ultimate เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ทีมนี้เนี่ยยังคอยฆ่าเจเล็กอยู่ในเบื้องหลังด้วยนะครับเพราะว่าปฏิกิริยาธาตุ burgeon เนี่ยเวลามันระเบิดใช่ไหมมันจะมี damage เข้าตัวเราด้วยใช่ไหมครับก็ทำให้เลือดของเจเล็กเนี่ยลดตลอดเวลา แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือเวลาที่เราเล่นปฏิกิริยาธาตุ burgeon เนี่ยใช่ไหมครับมันก็จะมี component ของธาตุไฟกับธาตุไม้อยู่ใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าพอมีไฟกับมีไม้อยู่เกิดอะไรขึ้นครับก็เกิดเผาไหม้ขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งเวลาที่เจเล็กไปโดนกับ monster ที่ติดเผาไหม้อยู่อะไรแบบนี้ก็จะมีการลดเลือดตัวเองอยู่เรื่อยๆอีกเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะงั้นบอกเลยว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะทรหดมากๆนะครับแล้วก็ต้องอาศัย skill play สูงมากๆเลยทีเดียวเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่าผมจะสามารถเอาตัวรอดด้วยทีมนี้ในการผ่าน Spiral Abyss ในรอบนี้ได้หรือเปล่าอ่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้เลือกไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinate เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย และก็สำหรับเดือนนี้ฉลองแฟนเพจครบ 100,000 ไลค์ทาง KOPay เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันรับของรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท ใครสนใจแวะไปที่แฟนเพจของทางร้านได้เลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาดต้อง KOPay ที่เดียวเลยนะ อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับมารีวิวทีมของพจกันก่อนดีกว่าว่าพจปั้นแต่ละตัวละครยังไงกันบ้างนะครับเริ่มที่เจเล็กก่อนละกัน พอดีว่าในคลิปนี้ใช่ไหมครับเราเล่นเป็นในส่วนของเจเล็ก burgeon ใช่ไหมเพราะงั้นก็บิวหลักๆของพจก็เลยจะเป็นในส่วนของ EM ล้วนนะครับก็จะใช้เป็นหอกดากอนเบนนะครับที่ให้ EM เราสูงๆใช่ปะแล้วก็ artifact เราเนี่ยก็ใส่เป็นเซตสีดำนะครับซึ่งก็จะใส่เป็นนาฬิกา EM นะครับถ้วย EM แล้วก็หมวก EM เนาะเพราะงั้นบอกเลยว่ามาเฟืองแรงมากๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอมาเฟืองแรงเกิดอะไรขึ้นครับ monster ตายไวขึ้น แล้วก็เจเล็กก็ตายไวขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันว่าผมจะรอดจากสิ่งนี้หรือเปล่าเนาะแล้วก็ในส่วนของซิงชิลก็เป็นบิวมาตรฐานปกตินะครับจะเป็นในส่วนของ CM เล่มนะแล้วก็ใส่เป็น Sacrificial ซอสเหมือนเดิมนะครับปั่นพลังงานเฉยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟิชนะครับพอจอเลือกใช้ไปเป็นในส่วนของ Energy for the End นะครับก็ช่วยพอจอหน่อยละกันคือต้องบอกว่ายังไงซะทีมนี้ค่อนข้างจะคือ damage มันแรงแหละแต่ว่าอยากให้มันแรงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเราจะค่อนข้างจะเหนื่อยกับคอนเทนต์ในรอบนี้จนเกินไปนะครับเพราะนั้นก็ขอฟิชใส่เป็นอาวุธ5ดาวแล้วกันนะครับแล้วก็ไนดะนะครับพอจอเลือกใช้เป็นในส่วนของโปรไทเอมเบอร์นะครับแล้วก็ถือเป็นในส่วนของสีดิบุตเมมโมรี่นะครับที่ใช้เป็นในส่วนของโปรไทเอมเบอร์เนี่ยเป็นเพราะว่าเราจะได้ heal ทั้ง3ตัวละครที่เหลือได้เนาะก็คือจะมีในส่วนของซิงชิลฟิชแล้วก็ไนดะเองจะ heal ได้นะครับส่วนเจเล็กเนี่ยยังไงซะก็ยังคง heal ได้จากในส่วนของสกิล ultimate เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเหมือนเดิมนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับที่พอจอเลือกใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นทีมของพี่นิวนะครับเดี๋ยวพอจอพาไปดูแล้วกันว่าทีมพี่นิวที่พอจอใช้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับที่พอจอเลือกพี่นิวมาเนี่ยเป็นเพราะว่าในคลิปเคล็ดไม่ลับในการจบ Spiral Abyss 4.6 ใช่ไหมครับมีบางคนถามพอจอมาว่าพี่นิวเนี่ยสามารถเอาไปเล่นในทีมแบบไหนได้บ้างสำหรับ Spiral Abyss ในรอบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรมันจะมีบอสบางตัวก็คือในส่วนของโคโปเรียสใช่ไหมครับที่บอกว่ามันจะมี mechanic เรื่องละลายเกจโล่ธาตุน้ำแข็งของมันอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราใช้ทีมพี่นิวที่ดีไม่พอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะไม่สามารถละลายโล่น้ำแข็งได้ก็เลยวันนี้ก็เลยจะเอาทีมทีมหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนได้เอาไปลองเล่นกันละกันเพื่อที่ว่าจะได้สามารถเอาไปใช้งานกันได้นะครับก็คือทีมจะหน้าตาประมาณนี้ก็คือในส่วนของพี่นิวนะครับฟูรินะแล้วก็คาสนะแล้วก็ตัวของหมอไปนะครับซึ่งส่วนว่าจะทำไมถึงจัดทีมหน้าตาอะไรประมาณแบบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวลองไปฟังกันดูละกันว่าตอนที่ผมเล่นจริงนะครับผมมีเทคนิคในการเล่นอะไรยังไงกันบ้างเนาะมาลองดูกันนะครับว่า เล่นจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> เราลองมาดูกันนะครับห้องแรกคงไม่มีปัญหาอะไรมากเนาะเพราะว่าเป็นทีมพี่นิวเล่นกับมากูเกนคิซึ่งต้องบอกว่าเป็น monster ที่อาจจะน่าเบื่อนิดนึงตรงที่ว่ามันค่อนข้างจะแพ็คยากใช่ไหมครับ ค่อนข้างจะแพ็คยากนิดนึงแต่ว่าอย่างทีมพี่นิวเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นทีม AOE นะครับ ซึ่งต่อให้เราจะแพ็คมันไม่ได้เนี่ยเราก็จะฉีด monster โดน3ตัวพร้อมๆกันอยู่แล้วเห็นปะ เนี่ยนะครับมันก็เลยจะผมก็เลยมองว่าสำหรับทีมพี่นิวมันไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนามีปัญหาอะไรเยอะแยะ นะครับ แต่ว่าอย่างทีมอื่นๆอะไรเงี้ยที่บอกว่าไม่ได้มี AOE เท่าพี่นิวอะไรเงี้ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับซึ่งถามว่าเรามีวิธีการเล่นยังไงเนี่ยพอจอแนะนำเป็นคลิปนี้เลยละกันนะครับก็คือเคล็ดไม่ลับในการจบ Spiral Abyss นะครับใครยังแพ็ค monster พวกนี้ไม่เป็นก็แวะไปดูกันก่อนได้นะครับผมลิงก์ก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใน description ละกันโอเคไหม โอเค แต่ว่าห้องนี้มันแค่น้ำจิ้มทุกคนของจริงเนี่ยคืออันนี้นะครับบอกเลยว่ายากจริงยากแน่ๆนะครับ โอเคเพราะว่าเงื่อนไขในการเล่นมันสูงมากเลยเนาะ เงื่อนไขในการเล่นเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับ เราฮิวเองไม่ได้มี burgeon คอยทำ damage ใส่เราเรื่อยๆแล้วก็มีอะไรนะมี Burning ด้วยทำ damage ใส่เราเรื่อยๆเหมือนกันซามูไรเราก็ต้องฆ่าพร้อมๆกันอีกโอ้โห อย่างยากอะทุกคน โอเคผมต้อง stamina ก็ไม่ค่อยมีตอนนี้นะครับ
姿を見せよ。
หนีมาก่อนอึ๊บ
全部丸見えね。これ。
こそが知恵の伝道。
โอเคผมว่าเวลาเราน่าจะพอเยอะๆอยู่มั้งผมอาจจะพอมีเวลาเล่นกับ monster ได้อยู่ โอ้แต่ว่าตอนนี้ต้องฮิวละ โอเค โอ้ยากจริงทุกคนยากมาก สมาธิด่วนๆ
散財。
<laughs> โอเค
はびこりなさい。
เจเล็กตี โอ้โหจะตายอีกแล้วเนี่ยตีแป๊บเดียวจะตายอีกแล้วเนี่ย ต้องฮิวแล้ว โอเค เริ่มใหม่
ふふ。私のお家にいらっしゃい。
เหลือเวลา 1 นาทีให้สู้กับ monster พวกนี้
黒き翼よ。
ดูเลือดดีๆทุกคนโอ้ 7,000 แล้ว 7,000 แล้ว ulti มายัง ulti มากี่โมง ulti มากี่โมงโอ้ย ulti ยังไม่มา
全部丸見え。
สลับก่อน สลับก่อนเอาคนอื่นปั่นพลังงานให้เอาคนอื่นปั่นพลังงานให้ก่อน
知識をあなたにも。
ulti มาแล้ว โอเค โอ้โห มอนห้องนี้นะบอกเลยแรงก็แรง ดิ้นก็ดิ้น
手をつなぎましょう。
ทุกอย่างอ่ะบอกเลยโอ้จะหมดอีกแล้วเลือดจะหมดอีกแล้วเลือดจะหมดอีกแล้ว เลือดจะหมดอีกแล้ว โอ้ ได้โปรดตายได้โปรดตายตายเถอะโอ้ตายเถอะโอเค นี่แค่ห้องแรกทุกคนนี่แค่ห้องแรก อ่ะนะครับมาดูที่ห้องที่2กันนะครับห้องนี้อุ้ยการ์ดดีด้วยมีการ์ดเรื่องของฟื้นฟูพลังชีวิต 30% ใช่ไหมผมเอาไปใช้ในห้องล่างได้เพราะว่าห้องล่างเนี่ยเลกเตอร์ไฟฟ้ากับไอตัวสิงสาราสัตว์เนี่ยทำ damage ใส่เราหนักอยู่นะครับก็น่าสนใจแต่ว่าการ์ดนี้ก็ดีเพราะว่าช่วยทำให้เจเล็กเรากด ulti ได้บ่อยขึ้นอ่ะห้องล่างใช่ไหมห้องที่3เราก็จะได้ประโยชน์ด้วย เอาอันนี้ละกันใช้เลยระยะยาวทุกคนจะได้ห้อง3จะได้สบายด้วยนะครับ โอเคห้องนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการละลายโล่น้ำแข็งของมันนะครับ เพราะว่าตอนที่มันมีโล่น้ำแข็งเนี่ยเราจะทำ damage ใส่มันไม่ได้นะครับซึ่งให้เราใช้พลังงานสสารเนาะเนี่ยตีใส่มันทีเดียวแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถล้างโล่ของมันได้แล้ว ต้องใช้เป็นพลังงานสสารนะพลังงานวิญญาณไม่สามารถใช้ได้นะครับพวกแบบว่า skill E พี่นิวอะไรเงี้ยล้างไม่ได้เนาะ นะครับบางคนบอกว่าไปใช้ skill พี่นิวแล้วล้างโล่ไม่ได้อะไรเงี้ยก็สงสัยกันใช่ไหมคือมันได้แค่สสารนะครับ ต้องใช้เป็นพลังงานสสารเท่านั้นแต่ว่าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถใช้เป็นปฏิกิริยาธาตุปกติเอาได้นะครับพวกแบบว่า ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไฟฟ้าอะไรเงี้ยทุกคนสามารถใช้ตามปกติได้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็ฉีดแบบนี้เลยนะฮะ ง่ายไหม ง่ายอยู่เนาะแต่ว่าห้องยากเนี่ยคือห้องนี้นะครับ damage เยอะมากเดี๋ยวทุกคนลองดู damage แบบว่าจัดจ้าน เพราะงั้นเราฮิวก่อนเลย <laughs> เราเปิดด้วยการฮิวก่อนเลยนะครับ เผลอๆเดี๋ยวผมต้องไปใช้การ์ดฮิวมั้งเนี่ยดูทรงแล้วอ่ะ damage แรงมากจริงนะ
これこそが知恵の伝道。
โอเคน่าจะได้อยู่มั้ง คือเจเล็กยังไงมันฮิวไม่ได้อยู่แล้วทุกคนแต่ว่ายังไงซะเนี่ยเราก็ต้องฮิวเพื่อร่วมทีมของเราให้รอดเอาไว้ โอเคล็อกทุกตัวไว้อึ๊บ
知識をあなたにも。黒き翼よ。
เล่นต่อ เดี๋ยวเราพยายามเน้นตีสิงสาราสัตว์ของมันไว้เพราะว่าถ้าเราตีแล้วมันถ้าเราตีสิงสาราสัตว์มันได้เนี่ยมันก็จะติด stun เนาะเนี่ยเห็นปะมันจะติด stun แบบนี้ ปึ๊บแล้วเราก็จะฆ่ามันได้ง่ายขึ้น โอเคแล้วเราฮิวก่อน จะได้มีเลือดไปเจอกับ wave ต่อไป อึ๊บ โอเคเลกเตอร์ไฟฟ้าอันนี้ก็แรงเหมือนกัน
丸見えね。
มอนห้องนี้แรงทุกตัวทุกคน
私のお家にいらっしゃい。
บอกเลย แรงมากแรงแบบแรงแรง โอ้ยเกือบตาย เกือบตาย
影のカラスが手をつなぎましょう。
โอ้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  โอ้ล้มแล้ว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 โอ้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  จะตายไหมเนี่ยผมจะตายไหมไม่มี stamina dash แล้วด้วย
これこそが知恵の伝道。
ไม่มี stamina dash แล้วเอาธาตุไม้ไปก่อน ธาตุไม้ก็ล้างน้ำไฟฟ้าได้ โอ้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 
覚えたわよ。
โอเคโอ้โอเค ขอไฟคืน
はびこりなさい。
โอ้ย ยากสุดๆโคตรยาก อ่ะนะครับห้องสุดท้ายแล้วนะครับก็ห้องนี้อุ้ยได้ฮิวตัวเอง 25% ดีเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับได้ฮิวตัว 25% รอดตายแล้ว อ่ะมาห้องนี้นะครับห้องนี้เนี่ยเราเจอกับตัวของ monster ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ monster ที่เป็นหลาย wave นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรมากทุกคนเพราะว่า monster มันค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย นะครับ โอเค คือ monster มันจะแบบว่าเขาเรียกอะไรอะค่อนข้างจะ aggressive กับเราอะมันจะไม่ค่อยหนีเราเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นก็คือเอา damage ยัดหน้ามอนไปได้เลยเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนชอบมอนแบบไหนมากกว่ากันมอนที่แบบว่าหนีเราหรือว่ามอนที่แบบว่า aggressive หน่อยแต่ว่าก็จะฆ่าเราจนตายไปเลยอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ก็อันนี้อาจจะดูสบายกว่าไหมเพราะว่าก็อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องรีบทำ damage มากอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็เน้นหลบๆเอา โอเคนะครับ เดี๋ยวหลาย wave จริงนะทุกคนเล่น4 wave ได้มั้งเมื่อกี้เนี้ย พอนก็รีบทำ damage นะครับห้องนี้ไม่มีเทคนิคอะไรเลยรีบทำ damage อย่างเดียว ฉีดไปเอาพี่นิวฉีดไป ฉีดปลวกฮึบ นี่แล้วก็ท่านี้อันตรายมากใครโดนเข้าไปนี่คือแบบว่า เล่นต่อไม่ได้เลยอะ <laughs> ติด เขาเรียกกระเด็นไปกระเด็นมาบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโอเคมาห้องนี้กันบ้าง ห้องนี้หรอห้องนี้เราเจอเลกเตอร์หลากธาตุนะครับซึ่งมันจะเรียงโลกกันเนาะมันจะมีธาตุมันจะเริ่มด้วยธาตุไฟใช่ไหมครับซึ่งเราต้องใช้ซิงชิวล้างแล้วก็ต่อด้วยน้ำแข็งซึ่งอันนั้นต้องใช้เป็นตัวของฟิชกับตัวของเจเล็กช่วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นไฟฟ้าก็สามารถใช้เจเล็กกับตัวของไนดะได้นะครับอ่ะมาลองดูกันทุกคน โอเคเราใช้เป็นตัวของซิงชิวก่อนเลย ปึ๊บ
覚えたわ。
โอเคชาร์จตี
そろそろ始めよう。ここより
ได้อยู่ได้อยู่
散財の名において、
จังหวะนี้ ใช้น้องนาช่วย
はびこりなさい。
จังหวะนี้ใช้น้องนาช่วยปึ๊บ
にゃっせ。
Set up skill รอ
知識 を
set up skill รอ
あなたにも覚えた。
โอเค โอ้ย skill บ่วงเจ๊หมดบ่วงเจ๊หมด
夜の権限。
โอเค อ่ะล้างใหม่ล้างใหม่เฮ้ยห้องนี้ไม่ยากนะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะยาก
はびこりなさい。
มันค่อนข้างจะเป็น step อยู่ อ่ะได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่โอ้ยมีห้องสบายสบายบ้างก็ดีทุกคน <laughs> คนดูบอกว่าไม่มันเลย <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะเหมือนเดิมทุกคนลง Abyss เสร็จนะครับคอนเทนต์ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าลง Abyss มาสิ่งที่เราได้มาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของartifact นะครับมาลองดูกันว่าพอจอจะได้อะไรดีๆจากสิ่งนี้บ้างนะครับผม มา let's go มันน่าจะยังเป็นเซต Night Time กับเซตที่เป็นเซต heal อยู่ใช่ไหมยังน่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเซตใหม่ปะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับ อุ้ยเป็นเซตใหม่แล้วนี่ อุ้ยเป็นเซตใหม่เลยทุกคนโอ้โบไฟชำนาญธาตุไอ้ของเจเล็กได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ยรอบนี้ออกมาดีว่ะรอบนี้เหมือนจะออกมาดี อ่ะอีกอันหนึ่งดิฮึบ โอ้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อีกอันหนึ่ง ไม่ต้องดูแล้วกันเนาะเซตนั้นผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะผมต้องใช้เป็นเซตที่มันเป็นอะไรนะเซตของเจเขาอะที่เป็นเซตเขาชื่อว่าอะไรวะทุกคน Whispering เหรอนั่นแหละสักอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นเซตสีดำเฮ้ยอีกอันนึงทุกคนอีกอันนึงพลังโจมตีเฮ้ย จริงๆพลังโจมตีก็ใช้ได้นะเจ๊อะถ้าออก cri damage อีกอันนึงคือสวยนะ เอาว่ะเฮ้ยพอจอต้องตี <laughs> ต้องไปลองตีดูกันทุกคนมาดูกันนะครับอันแรกใช่ไหมเป็นถ้วยไฟใช่ไหมนี่อันนี้เลยนะครับความแรง cri 7% ชำนาญธาตุ21นะครับถ้ามันออกอัตรา cri อีกอันหนึ่งคือสวยมาก มาลองดูกันหรือจะเป็น ATK ก็ได้อะหรือว่าจะเป็นฟื้นฟูก็ได้อะอะไรสักอย่างหนึ่งขอเป็น4 3 4 ออฟเนี้ยคือโอเคนะครับ เฮ้ยคูณ5ยังได้อยู่ไหมคือมันออกป้องกันก็จริงอะแต่ว่ามันก็ลงอันนี้ให้ผมอะลงความแรง cri ให้ผมอะ ลองต่อ เริ่มไม่ค่อยไหวว่ะ <laughs> เริ่มไม่ค่อยไหว ขอลองดู16อุ้ยไม่พอ ของไม่พอของไม่พออันนี้ละกันอันนี้ ฮึบ คือถามว่ามันโอเคไหมมันก็ยังก็น่าจะโอเคมั้งทุกคน น่าจะโอเคมั้งเดี๋ยวผมขอตีให้ขึ้น20ก่อนเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะได้อะไรกันนะครับมา20แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้จะได้อะไรนะครับอยากต้องคือถ้ามันจะดีจริงมันต้องลงความแรงคลีแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างจะ เฉลี่ย stat อื่นเยอะเกินไปแล้วเนาะ ฮึบ คือถามว่ามันดีไหมคือมันก็โอเคอะแต่ว่าไม่ค่อยถูกใจอะไม่เป็นไรเรายังมีอีกหนึ่งตัวเลือกที่พอจอก็มองว่าโอเคเหมือนกันก็คือจะเป็นถ้วย ADK อันเมื่อกี้ใช่ไหม นี่นะครับอัตราคิฟื้นฟูพลังงานออกแรงคลิกอีกอันหนึ่งคือโอเคนะครับคือโอเคมากๆลองมาดูกันผมเอาอันนั้นมาย่อยเลยแล้วกันคือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อันนั้นนะ ถามว่ามันดีไหมก็เอ๊ะหรือว่าเก็บไว้ดีวะ นี่ผมมีอันนี้อยู่อันนี้ก็ผมมีดอกไม้ที่ดีกว่านี้งั้นเดี๋ยวเราเอามาย่อยดูแล้วกันนะครับดูว่าจะ work ไหมฮึบ
No! God, please, no! No!
เค็มสุดๆอ่ะโอเคอย่างน้อยผมก็ได้ถ้วยไฟอันใหม่ซึ่งก็ติด EM ก็เอาไว้เล่นในทีมระเหยอะไรเงี้ยน่าจะ work อยู่โอเคนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับอย่างที่เตือนไว้นะครับในช่วงต้นคลิปนะครับว่ายังไงซะคอนเทนต์พจตามสั่งเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เราเน้นเอาสนุกอย่างเดียวเนาะก็อย่าเพิ่งไปทำตามเลยละกันนะครับเจเล็กเนี่ยจริงๆแล้วมีอีกหลายทีมที่แบบว่าต้องบอกว่าค่อนข้างดีกับเขามากๆแล้วก็สามารถเล่นได้สนุกมากๆนะครับแถมเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยสูงกว่านี้เยอะมากๆเลยด้วยวันนี้เนี่ยเอามาลองเล่นให้ดูเฉยๆนะครับว่าในกรณีที่แบบว่าแย่สุดๆของเจเล็กเนี่ยมันออกมาหน้าตาประมาณไหนซึ่งก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าสำหรับใครก็ตามที่มีไอเดียดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Genshin Impact Honkai Star Rail อะไรก็ตามนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันมาได้เนาะคอมเมนต์ไหนที่ผมถูกใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับส่วนในวันนี้นะครับพอจอขอตัวลาทุกคนไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์มาฝากทุกคนอีกเนี่ยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ